ถ้าอยากพิการเลื่อนผ่านได้เลยครับ เพราะผมไม่สนใจคุณหรอก แต่ใครก็ตามที่ยังเดินได้ยกของได้ คุณดูให้จบครับ คุณจะได้ไม่พิการ ข้อ 1 ไอ้พวกนั่งเกิน 8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย กล้ามเนื้อจะลีบลง เส้นประสาทจะถูกกดทับ และคุณจะเสี่ยงเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นทำไมไม่เข้าใจสักทีวะ แต่วัย 40 ขึ้นไปเนี่ยจะเสี่ยงมากกว่าครับ เพราะร่างกายคุณไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนคุณเด็กๆแล้ว ข้อ 2 ไอ้พวกที่ไม่เคยออกกำลังกายเนี่ย ข้อต่อจะเสื่อมเร็วขึ้น กล้ามเนื้อจะอ่อนแอลง แค่หกล้มนิดเดียวคุณอาจเจ็บหนักได้เลย อะไรนะพี่แค่หกล้มนิดเดียวก็เจ็บหนักเลยเหรอ จริงอยู่ว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่เป็นไร แต่ตอนที่คุณอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อมันเสื่อมลงนะครับ มันไม่ได้แข็งแรงตลอดไปนะครับ ถ้าคุณไม่รีบสะสมความแข็งแรงเนี่ย ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดคุณล้มป๊อกแป๊กแล้วกระดูกหักขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และข้อ 3 ไอ้พวกที่กินอาหารแปรรูปกับของหวานมากไปเนี่ย ทั่วร่างกายจะอักเสบหมด คุณจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ง่ายมาก ทั้งสมองและกล้ามเนื้อจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และสุดท้ายก็จบลงที่พิการครับ แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะ ที่ผมไปเจอสิ่งนี้มา เอาจริงๆนะ ผมไม่อยากมาบอกไอ้พวกที่ไม่ดูแลตัวเองหรอก แต่ผมสงสารไง ใครก็ตามที่ไม่อยากให้ร่างกายตัวเองเสื่อมไปมากกว่านี้ คุณต้องกินโพแทนดิม Nrf 1 กับ Nrf 2 ครับ เพราะมันสามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้สูงสุด 40%ภายใน 30 วัน และพออนุมูลอิสระมันลดลง สภาพแวดล้อมภายในร่างกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ร่างกายคุณจะเสื่อมช้าลง คุณจะกลับมาอ่อนเยาว์ได้นานมากขึ้น และรวมถึงความแข็งแรงและเรี่ยวแรงจะค่อยๆ กลับมาครับ แล้วก็คลิปนี้ไม่ต้องแชร์นะ ผมไม่อยากจะให้คนรู้เรื่องนี้เยอะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมจะอยู่ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นแหละครับ ไอ้ที่ขีดไว้แดงๆนั่นแหละ